ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
ขอเมาส์ขอเมาส์ลูกลูกชายนิดนึงเป็นคนตามข่าวไม่กินผักไม่กินอะไรแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มามากับครอบครัวแล้วจะกินมากที่สุดเลยเนี่ยกะหล่ำ
อืม
เอาไปลอง
พอกินได้
นิดนึง
อ๋อคือตีนี้คือหาเรื่องให้ลูกกินผัก
เนี่ย
ก็เลยบังคับบังคับหน้ากล้องอืมเป็นอย่างนี้
กินไปเถอะ มันมีประโยชน์นะเว้ย
เขาจะกินเก่งต่อเมื่อเป็นบุฟเฟ่ต์คือถ้าเจ้าของร้านเห็นมีเคืองมีเคืองเขาเคยมีประวัติการไปกินปิ้งย่างคนเดียวแล้วก็แบบสั่งไปเยอะมากซึ่งยากมากที่ผมจะไปกินปิ้งย่างคนเดียวนะสำหรับผมนะแต่เขาไปกินปิ้งย่างคนเดียวแล้วก็กินเยอะมากด้วย ก็แปลกใจครับผมว่าไม่มีพุงได้ไง
เฮ้ยกินปิ้งย่างคนเดียว
ดูเศร้าเหมือนกันนะ
ใช่
ทำไมถึงไปกินปิ้งย่างคนเดียวอ่ะ
เป็นคนชอบกินปิ้งย่างมากๆมันบางทีมันไม่เพื่อนไปกินด้วย
เออ เออ
นั่นแหละพี่
มันไม่แปลกนะพี่
ต้องบอกคนที่เขาดูอยู่ด้วยนะว่าเมื่อกี้เนี้ยที่ทางมีนเขากินข้าวร่วมกันน่ะคือเขาเช็คโควิดเรียบร้อยหมดแล้วทั้งสามคนถึงได้ปลอดภัยถึงได้ถอดแมสและกินข้าวร่วมกันได้
ซึ่งมีนวันนั้นเป็นคนเช็คโควิดให้พ่อให้แม่เองเลยเหรอ
ตรวจโควิดกันสามคน antigen test ที่มันเพิ่งออกมาช่วงแรกๆเลยอ่ะก็แบบเอามาตรวจกับคุณพ่อคุณแม่
แย่จมูกด้วยตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่เกดลองยัง
ใจใจถึงเหมือนกันนะไม่กล้าแย่ตัวเองว่ะยังไม่ได้ลอง
เฮ้ยลองดิลองดิ
นิดนึงอ่ะ
ตอนแรกโอ๋ก็ไม่กล้าแย่นะแต่ตอนนี้ก็กล้าแล้ว
เอาตอนนี้โอ๋แย่เองแล้วเหรอ
แย่เอง
ทำไมโอ๋ต้องหัวเราะ
มันอยู่ที่ใครพี่โอ๋ประโยคนี้มันอยู่ที่ใครถามถูกป่ะ มันอยู่ที่ใครถามถ้าเกิดสมมติพี่อาร์ตถามอาจจะรู้สึกอีกแบบนึงแต่อันเนี้ยเป็นพี่หนุ่มถามไง
กูผิดใช่ไหม กูผิดใช่ไหม
ไม่แล้วหน้าหน้าพี่หนุ่มอ่ะคำถามพี่หนุ่มอ่ะหน้าพี่หนุ่มอ่ะมันทำให้แบบ
คือเมื่อก่อนโอ๋ไม่กล้าไงก็เลยถามเดี๋ยวนี้โอ๋แยงเองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
กูผิดอีกใช่ไหม
จริงจริงเมื่อก่อนจะบอกพี่หนุ่มว่าไม่กล้าแยงไงเดี๋ยวนี้พออยู่ดีๆมันคนเป็นไง เราก็เลยต้องแยงเองไงโอเคนะ หมด
แล้วแล้วมีเป็นเหมือนที่แปนเขาบอกป่ะฮะ
ผมเป็นคนกินเยอะมากกินแบบโดยเฉพาะแบบปิ้งย่างผมชอบกินเนื้อไงไม่ค่อยชอบกินผักกินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หนักสุดอาทิตย์ละกี่วันที่เป็นบุฟเฟ่เนี่ย
เคยกินติดกันสี่ห้าวันเลยฮะห้าวัน
ฮะ
ใช่
กินคนเดียวอะนะ
ไม่ไม่ไม่กินบางทีก็กินกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้ากินคนเดียวส่วนใหญ่ชอบสั่งมากินที่กินที่ห้องคนเดียว ยิ่งยิ่งช่วงโควิดผมชอบมากมันมีมีให้ยืมเตาอะไรเงี้ยผมชอบมากเลย
แต่พี่รู้ป่าวว่ามีนน่ะเป็นคนที่หุ่นดีมากนะอันนี้ผมพูดจริงจากสายตาผู้ชายด้วยกัน
เคยเห็น
ใครใครจะสู้พี่เกตได้
มีนมีนสูงร้อยเท่าไหร่อะคะ
ร้อยแปดสิบพอดีฮะ
โอ้
ตอนนี้
ซิกแพคได้โชว์
เห็นไหมโอเช็คของอีกแล้วโอเช็คของอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยพี่โออีกแล้ว
จริงเหรอผมผมต้องชวนรายการเลยเหรอ
ดีเลยดีเลย
เฮ้ยมี
มดดำเตรียมถ่ายแล้วมดดำเตรียมถ่ายคลิป
มดดำ
มีถอดเสื้อแล้วก็นั่งนั่งคุยกันเลยดีกว่าไม่ต้อง
จริงเหรอ
โอ้
ยเป็นไง
โอ้
ยเป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเชื่อผมยัง นี่คือกินหมูกระทะอาทิตย์ละห้าวัน
มีนพี่ขอให้มีนถอดเสื้อแล้วนั่งคุยกับพวกพี่เลย ได้ไหม ถอดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ถอดเลยอ่ะแล้วก็นั่งคุยกันเนี่ย
พี่หนุ่มถอดกับผมได้ไหม เอาเห็นแค่นี้พอ
คือพี่โอ๋ร้อนแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่างนี้ต้องซิทอัพวันละกี่ครั้งเนี่ยถึงได้แบบนี้มีน
เนี่ยมีนคุยกับพี่เกตมันอยู่กองแล้วแล้วเราก็ซื้อเครื่องนี้กันมาแล้วพี่เครื่องนี้มันโหนบาร์ฮะแล้วก็มีแบบว่าวิดพื้นใช่ซื้อมาทิ้งไว้ที่คอนโดเนี่ยฮะ
เห็นว่าชอบกินอาหารจัดหนักขนาดนี้ช่วงนี้ใครๆก็มีความสุขกับการกินฮะวันนี้เราเลยต้องมีเครื่องดื่มติดบ้านไว้คู่กับมื้ออาหารมามอบให้มีนด้วย
นี่เลยครับโออิชิโกวาโคชะครับชาหมักญี่ปุ่นเกรดคุณภาพที่มีสาร ที เอ ฟลาวินที่มีเฉพาะในชาวาโคชะครับ
ได้ค่ะหอมอร่อยสดชื่นได้ feel ญี่ปุ่นมอบให้กับน้องมีนไปเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ
แต่เรื่องกินของมีนยังไม่จบไปดูกันต่อเลยฮะ
แม่มีของมาส่ง เขาบอกของของมาให้มีน
โอเคขอบคุณมาก
ของชอบเลยสิเนี่ย
ของชอบ
อะไร ผลไม้
นั่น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 เดี๋ยวแม่ปอกให้
ไม่กิน
ถือ
ไม่เอาไม่เอา
ลอง
เนี่ยไปไหนก็มีแต่คนแกล้งเขารู้หมดแล้วเนี่ย
ลองจับแบบนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
น่ากลัวไป
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
น่ากลัวไป
กลัวอะไรมันนะลูก
ก็ไม่ได้กลัวนะแต่ว่าไม่อยากจับไม่อยากโดนอะไรเงี้ย
เอานะ
ไม่เอา เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเอาไปเก็บ เนี่ยรายการนี้แกล้งผมดราม่าแน่ตัดไปใช้อ่ะ
ทำไมถึงกลัวเงาะล่ะน้องมีน
มันไม่ได้กลัวพี่แต่แค่มันมันไม่ชอบเฉยๆอะผมแบบผมไม่ชอบแบบกลิ่นชอบแบบไม่อยากโดนอะไรอย่างเงี้ย
ไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงถึงไม่เอาเลยเงาะไม่ชอบเลยเงาะ
มันไม่ได้เป็นแค่เงาะพี่มันเป็นกับผลไม้แทบทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วถ้าแฟนชอบกินนะ
คือคนกินได้แต่แบบอย่าแบบอย่ามากินใกล้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่ะท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องมีนฝากผลงานสักนิดนึงนะครับในฐานะที่เป็นน้องใหม่ของทางช่องสามด้วย
ตอนนี้ถ้าผลงานกับช่องสามเนี่ยมีนมีกับพี่เกตกำลังถ่ายทำกันอยู่ฮะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ เหลืออีกนิดเดียวเหลือประมาณ แปดเก้า คิวเองครับผมกับละครเรื่องเพชฌฆาตจันเจ้าเนาะพี่เกตเนาะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากขอบคุณเกรซนะครับขอบคุณน้องมีนด้วยครับขอบคุณมากครับที่มาตีท้ายครัวกับเรา
ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณครับ
และแน่นอน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพิธีกรกิตติมศักดิ์ครับคุณกรรชัยกำเนิดพลอยด้วยฮะ เป็นเกียรติมากที่ได้พวกเธอสองคนขอบคุณหรือยังเธอต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับเขานะ
คราวหน้าถ้าเกิดพี่มาช้าอีกผมยึดนะเอาจริง
เกมออกรายการหน่อยได้ไหมโหนกระแส
ไม่เอาไม่เอาผมดูอยู่นะผมดูอยู่หน้าจอดีกว่า
เอาละฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้า ดูช่องสามกดเลขสามสิบสามคุณหนุ่มอยากจะบอกอะไรกับคนดูไหมฮะ
ครับ
ให้คุณหนุ่มบอกดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีก็สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โออิชิโกวาโคชะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ